ถ้าสิเว้าถึงการพัฒนา การพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง เอ่อให้ถึงความเจริญได้ก็ต้องพัฒนาบุคคลนี่แหละ บ่แม่นพัฒนาวัตถุดอก เอ่อบ่แม่นว่า มีรถหลายๆมีความสะดวกสบายหลายๆบ่แม่นว่าต้องมีโรงงานมีนั่นนี่หลายๆแบบลักษณะว่าทางวัตถุเด้ต้องพัฒนาจิตใจของคน ถ้าคนเข้าถึงความจริง เออแม้นบ่ทั้งเบิดก็ช่างเถอะ วิชาในพุทธศาสนาเท่านั้น เออจังสิสามารถพัฒนาประเทศชาติให้เจริญได้ เออลามออกไปถึงโลกนั่นล่ะ ถ้าแต่ละคนแต่ละคนเข้าใจ คำว่ากฎแห่งกรรม เข้าใจ คำว่าความบ่เห็นแก่ตัว เข้าใจคำว่ากรรมคือการกระทำโดยทางใจก่อนคือความคิดก่อนความคิดเห็น เอ่อ ความความคิด ส่อถึงการกระทำคำพูดนะ ถ้าเข้าใจหลักธรรมเข้าใจความจริงของทุกชีวิตว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เออกระทำบาปย่อมได้บาปกระทำบาปคือเอาเปรียบผู้อื่นรังแกข่มเหงผู้อื่น อิจฉาริษยาปล้นจี้ฆ่าลักข่มขืนกินเหล้าเมายานี่แหละเอิ้นว่ากระทำบาป ก็เกิดในความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละ ถ้ากระทำบุญก็คือว่า เออบ่เห็นแก่ตัว มัก ซอยเหลือคนมีมีเมตตาคือ รักผู้อื่นเสมอตนรักตนเสมอผู้อื่น บ่ไปรังแกข่มเหงบ่ไปลักไปปล้นไปจี้ไปฆ่าไปกินเหล้าเมายาในกายของเจ้าของเองพร้อมแล้วก็บ่สนับสนุนผู้อื่นให้เป็นไปให้เป็นไปในทางที่บ่ดี ให้เป็นไปในทางที่ทำลายทำลายเบียดเบียนข่มเหงอิจฉาริษยาพร้อมนี่เรียกว่าเมตตาเมตตาทั้งตนเองได้แล้วก็เมตตาผู้อื่นได้ด้วย กรุณา ให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งในการ ความพึ่งพาซึ่งกันและกันความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ล้วนแล้วแต่ก็เกิดประโยชน์สุข เกิดความสงบร่มเย็น จากบุคคลคนเดียวคือคนที่เข้าใจเมตตากรุณานี่ มีความเข้าใจว่าบ่มีผู้ใดอยากให้ผู้ใด มารังแกเบียดเบียนข่มเหงตัวเองดอกฉะนั้นเฮาก็บ่รังแกเบียดเบียนข่มเหง เวลาตกทุกข์ได้ยากลำบากมาจังซี่ทุกคนก็ต้องการความช่วยเหลือ นั่นแหละจังว่าถ้าจะพัฒนาต้องพัฒนาจิตใจ พัฒนาความเข้าใจพัฒนาความเห็น ความจริงของทุกชีวิตความจริงของการกระทำคำพูดความจริงของ ทุกชีวิตที่เกิดมาแล้วล้วนแล้วแต่เป็นไปตามการกระทำของตัวของเองเรียกว่ากรรม ถ้าเข้าใจตัวนี้ และมีจึง โลกสิเจริญสูงสุดก็คือในยุคนั้นที่มีเมตตา รักผู้อื่นเสมอตัวรักตนเสมอผู้อื่นบ่เบียดเบียนข่มเหงรังแกทำลายทำลายกันกรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีหยังก็แบ่งปันกัน บ่ว่าสิเป็นทรัพย์สมบัติภายนอกอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยวิชาชีพในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิต ซอยเหลือพึ่งพาไม่อิจฉาริษยากันนี่เอิ้นว่ามุทิตา เออไม่อิจฉาว่าผู้ใดสิได้ดีในทางที่ดี เออคนอื่นทำดีเฮาก็ยินดีด้วยคนอื่นได้ดีเราก็ยินดีด้วย เอิ้นว่ามุทิตาไม่อิจฉาริษยาเมื่อผู้อื่นทำดีและได้ดี เออ อุเบกขาวางจิตเป็นกลางเสมอภาค เออ บ่ได้ลำเอียงเพราะรักบ่ได้ลำเอียงเพราะเกลียดบ่ได้ลำเอียงเพราะ ไม่ใช่ญาติหรือญาติไม่ได้ลำเอียงเพราะหมู่พวกและเผ่าพันธุ์ ถ้าทุกถ้าโลกเข้าใจ หลักแห่งการดำเนินชีวิตและก็หลักการ ในการอยู่ร่วมกันโดยสันติสุข คือหลักเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่แหละ ถ้าจะพัฒนาประเทศนี่พัฒนาคน ความเจริญหรือความเสื่อมหรือความทำลายทำลายก็เกิดจากคน นั่นแหละจังว่าวิชาในพุทธศาสนา ทำให้โลกสันติสุขได้ แล้วก็แม้กระทั่งว่าทำให้ตัวเองพ้นออกจากทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้อันอันนี้ได้พร้อมออกจากวัฏฏะสงสารได้พร้อม บ่แม่นว่าพัฒนาการศึกษา เทคโนโลยีอย่างสันนังสีล้วนแล้วแต่มีการแข่งขัน แม้กระทั่งกีฬาก็เป็นการแข่งขันเอาไปเอามาว่ากีฬาเพื่อให้เกิดความสามัคคีและสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่แม่นแล้ว กีฬาก็เกิดกลายเป็นการแข่งแย่งชิงดีเด่นตำแหน่ง เออสารพัดเข้าไปมีการทำลายทำลายกันในสนามในวงเล่นพร้อม เออว่าสิกีฬาหยังละเป็นการประหัตประหารกันเป็นการข่มเหงรังแกกันไปแล้วเป็นการเยาะเย้ยถากถางเป็นการเอาความแพ้ความชนะไปแล้ว นั่น ถ้าผู้ใดแพ้ก็เยาะเย้ยเขาถ้าผู้ใด ชนะก็เว้าจองหองขึ้นมา เออเย่อหยิ่งอวดตนอวดตัวว่าตัวเก่งตัวเด่นไปเด้ นั่นแหละ ถ้าจะพัฒนาประเทศได้จริงๆต้องพัฒนา ความรู้ความเข้าใจ กฎแห่งกรรมก็ว่าไป มันก็สิน้อมนำเข้าไปสู่ถ้าคนมีความรู้ทางพุทธศาสนา เออหนทางเดินของผู้รู้ผู้ตื่น เออรู้เข้าใจว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมรู้เข้าใจการกระทำทั้งปวงล้วนแล้วย่อมออกจากจิตเจตนา คือความคิดของเฮาเองคนเฮาสิเป็นไปตามความคิด นั่น ต้องเรียนรู้ตัวนี้ต้องศึกษาตัวนี้ เออต้องเอาการศึกษาตัวนี้เผยแพร่กระจายออกไปเริ่มจากประถมขึ้นมาพุ่นละ เออประถมมัธยมจนถึงปริญญา ให้มันรู้แจ้งให้มันเข้าใจหลักการ เออ ถ้ามันเสื่องซึมไปตั้งเกิดมันสิไปไส คนเข้าก็เลยรู้จักคำว่าทานคือหยังศีลคือหยัง เออ เมตตากรุณามุทิตาหมู่นี้เป็นเครื่องดำเนินใส่ชีวิตเป็นปกติสุข นั่นแหละ จังว่าโลกมันเจริญก็ต้องเจริญโดยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน บ่แม่นการแข่งขันกัน เฮ็ดจั่งใดก็บ่เจริญถ้าบ่มี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เห็นบ่ล่ะเด็กน้อยซุมื้อนี่มันบ่ได้เรียนธรรมะบ่มีธรรมะ เข้าไปปลูกฝังอยู่ในจิตตสันดานบ่มีในจิตวิญญาณแล้วเดี๋ยวนี้ เอออกตัญญู ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าผู้มีอุปการะคุณฆ่าปู่ย่าตายาย ฆ่าพ่อใหญ่ฆ่าแม่ใหญ่ฆ่าลุงป้าอาเอาฆ่าคนที่เลี้ยงตัวเองมาฆ่าคนที่ประคองตัวเองมา บ่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ฆ่าบุคคลที่มีคุณ ฆ่าครูบาอาจารย์นี่ นั่นเลยเอิ้นว่าเสื่อม เพราะว่ามันเสื่อมจาก การได้ยินได้ฟังความจริงโดยธรรม ถ้าธรรมะบ่แพร่กระจายออกจากโลกโลกก็สั่นเขา สัตว์โลกนะเป็นสัตว์สังคมต้องอาศัยอยู่ร่วมกันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน เออถ้าสัตว์โลกบ่พึ่งพาซึ่งกันและกันแล้วบ่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้ว มีแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัว จากคนคนเดียวในครอบครัวก็เบียดเบียนพี่น้องรังแกกันเองลูกพ่อแม่เดียวกันก็เบียดเบียนกัน นั่น สิภาษาหยังเออ กับลูกพี่ลูกน้องไปเรื่อย ลูกญาติออกห่างๆไปเลยจากไทบ้านล่ามออกไปฮอด หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศแล้วก็ลุกล้ำประเทศ พวกเขาเบิ่งโลดเขาสงครามกัน นั่นแหละเพราะว่าเขาบ่เข้าใจความจริงของชีวิตเขาบ่เข้าใจคำว่ากรรม เขาบ่เข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการกระทำของเฮา เออ ที่เขายิงกันฆ่ากันเห็นบ่ล่ะเขาคิดว่ามีผู้อื่นอยู่เบื้องหลังคิดว่ามีผู้อื่นเป็นผู้ดลบันดาลสุขและทุกข์ให้นี่คือความเข้าใจผิดความเห็นผิด เลยบ่มีการกตัญญูต่อมารดาบิดา เออ บิดามารดาบ่มีคุณเดี๋ยวนี้พวกเขาสอนกันแนวนั้นเด้ แต่ความจริงลึกๆของแต่ละคนอยู่แล้วมีความรักมีความคิดถึงมีความหวังดีซึ่งกันและกันเด้ เออศาสนาเจ้าสิสอนว่าจังได๋ก็สร้างในศาสนาเถอะสอนบ่ให้เคารพพ่อแม่ เนี่ยเฮ็ดจังได๋ก็สร้างเจ้าสิมีความจิตวิญญาณของเจ้าฮักพ่อฮักแม่คือเก่าแม่นคำสอนนั่นสิเป็นแค่ความเชื่อซื่อๆแต่ความจริงที่เจ้าของไปเองประสบพบมานี่เวลาพ่อแม่ตายก็ให้นำกัน คิดฮอดกันเหลือโตนกันคือเก่าสงสารกันคือเก่า เออ เวลาลูกตายก็ให้นำลูกอยู่ พ่อแม่ตายก็ให้นำกันอยู่นี่คือตัวจริงมันอยู่ในนี่ต่างหาก บ่แม่นตัวคำสอนที่บิดเบือนออกจากหลัก ธรรมคือความจริงของกรรม นั่นแหละพวกเขาสังเกตเบิ่งเขาฆ่ากัน โหดเหี้ยมอำมหิตบ่ล่ะ และล้วนแล้วจะเกิดจากการกระทำของตัวเองมาทั้งเบิดนะนั่นเป็นวิบากกรรมที่เขาต้องรับเออทุกคนเคยเกิดผ่านพาพุทธศาสนามาเบิดนั่นแหละ บ่ว่าเจ้าสิอยู่ศาสนาใดก็ช่างพุทธคริสต์อิสลาม เออ อยู่ใต้หลักธรรมทั้งเบิดอยู่ใต้หลักธรรมหลักความจริงแห่งกรรมทั้งเบิด นรกเดียวกันสวรรค์เดียวกันบ่มีแบ่งแยกกันแล้วกันนรกสวรรค์เดียวกัน เออ ทำบ่ดีจิตใจบ่ดีก็ตกนรกเหมือนกันนรกอันเดียวกันเปรตอันเดียวกันเดรัจฉานอันเดียวกัน เออ หมาประเทศไทยกับหมาฝรั่งหรือหมาศาสนาอื่นๆกับหมาเหมือนกัน ช้างม้าวัวควายสัตว์ต่างๆกับสัตว์เหมือนกัน มีความร้อนความหนาวเหมือนกันหิวเหมือนกัน รักชีวิตตัวเองเหมือนกัน นั่นแหละว่า ศาสนาใดก็สร้างตกอยู่ใต้อำนาจของธรรม ธรรมคือความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน บ่มีผู้ใด บ่มีศาสนาใดดอกที่ไปแก้กรรมให้กันได้อีก บ่มีศาสนาใดที่ไปรับบาปให้กันได้อีก คือสิ่งที่ตัวเองกระทำเอาไว้แล้วย่อมฝังอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของไว้นั่นแหละ นั่นแหละบ่มีพระเจ้า บ่มีล้านเปอร์เซ็นต์เลย นั่นแล้ว ในความเห็นของคนแต่ละอันแต่ละอย่างแต่ละประเทศแต่ละศาสนา เออถ้าศาสนานั้นมีพระเจ้าพระเจ้าก็ไปฆ่าศาสนาหนึ่งกันตัวแต่นี่บ่แม่นเลย บ่มีส่วนพระพุทธเจ้าเพิ่นเข้าไปเห็นความจริง ก็เลยนำความจริงความเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ เออความอยากนั่นแหละเป็นเหตุแห่งทุกข์อันเดียวกันเบิดเลยนี่เอออิสลามก็เป็นแบบนี้อยากนั่นแหละเป็นทุกข์อยากนั่นแหละดิ้นรนอยากนั่นแหละให้ทำร้ายทำลายมั่ง เออ คริสต์ก็เหมือนกันทุกศาสนาเหมือนกันตกอยู่ใต้อำนาจธรรมคือความจริงเหมือนกัน เดินทางเข้าสู่ความตายเหมือนกัน เออเวลาทำผิดมานั่นสิเขาจับเข้าคุกเขาก็บ่ได้ไปจับพระเจ้า เขาก็จับผู้เฮ็ดนั่นแหละ นั่นบ่ล่ะ เขาบ่ได้จับผู้อื่นเด้เขาจับผู้เฮ็ดแต่ของเฮ็ดเองเกิดจากความคิดเห็นแก่ตัวของตัวเองนั่นแหละเขาก็จับตัวเองนั่นแหละ นั่นแหละจังว่า ถ้าบ่นำธรรมะ เผยแพร่กระจายออกสู่คน เออเฮาก็เริ่มต้นจากประเทศเฮาก่อนก็ได้ตัว มันสิแพร่ออกไปเองดอก นั่นแหละถ้าเขาเห็นว่าคืออยู่สุขสบายดีแท้เขาใส่หลักใดนำการดำเนินชีวิตเขาก็เฮ็ดนำตัวเอออันนี้คือว่านั่นแหละ ขนาดมีอยู่แท้ๆก็ยังมาทำลายกันเองเพราะความเห็นแก่ตัวตัวเดียว จังว่า ถ้าจะพัฒนาประเทศก็พัฒนาความเข้าใจของคน เออมันบ่หาตั้งแต่ไปลึกลับซับซ้อนหยังดอกไปลักของเขาเขาจับได้ เขาก็ปรับไหมใส่โทษได้เสียเงินเสียทองเอาติดคุกไปฆ่าไปลักของเขาก็ดี นี่เอาแค่นี้มันก็ฮู้แล้วนี่ละเอิ้นว่ากรรมก็เลยคือการกระทำของตัวเอง นั่นแหละ สิไป ว่าอีหยังฮอดเรื่องลึกลับอิหยังว่ามีพระเจ้ามาไถ่บาปมีพระเจ้ารับบาปเออมันรับบ่ได้ดอกนะ สวรรค์เดียวกันนรกเดียวกันอันเดียวกันกฎแห่งกรรมเดียวกัน จังว่าถ้าสิพัฒนาให้พัฒนาตัวเองเด้อไผก็ดี แต่ว่าถ้าเว้าทั้งเบิดแล้วว่าโรคนี้เป็นไปบ่ได้ที่สิมันสิเป็นคือคือเฮาเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ นะก็เลยต้อง ศึกษาหลักธรรมคำสอนพุทธเจ้าโตไผโตเรา เอาตัวเองให้รอดออกจากวัฏฏะเป็นพ่อแหละเอาแค่นั้นแหละ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง
ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต